อุ๊ย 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 ขอโทษนะคะขอโทษนะคะเดี๋ยวหนูเช็ดให้นะคะ เปียกตรงไหนบ้างคะเนี่ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ย ทำอะไร
คือ โอ้ย สิหาทางเข้าไปจังใดวะ
ไม่มีอะไร ไปห้องน้ำ
ใช่ครับ
อุ๊ย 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 ขอโทษนะคะขอโทษนะคะเดี๋ยวหนูเช็ดให้นะคะ เปียกตรงไหนบ้างคะเนี่ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ย ทำอะไร
คือ
ถามว่าทำอะไร
เออ คือ
มีอะไรกัน
อ๋อ
ก็ยายคนนี้มาวุ่นวายกับแขกของนาย
ใจเย็นก่อน นี่มันเด็กที่ร้าน คนของฉันเอง
ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรนะ
นี่ คราวหน้าจะทำอะไรก็ระวังหน่อยนะ
ค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าทางเราจะระวังให้มากกว่านี้นะครับ
ไม่เป็นไร ว่าไม่ถือ
ถ้าอย่างนั้นก็ สรุปกันตามนี้นะครับ
<laughs> ยินดีมากๆเลยครับเสี่ย
งั้นผมต้องขอขอบคุณแจ็คกี้แล้วก็เพื่อนๆเลยนะครับที่ไว้ใจมาร่วมลงทุนกับผม ผมจะทำให้ ยี่สิบห้า Night Club เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของนักพนันเลยทีเดียว
<laughs> ถ้าเสี่ยมั่นใจว่าสามารถเคลียร์ทางเจ้าหน้าที่ได้เนี่ยพวกผมก็ยินดีนะที่จะพานักเล่นชาวต่างชาติ เข้ามาใช้บริการที่คลับของเสี่ยหมดเลย
ถ้าเงินถึง ต่อให้ปัญหาใหญ่แค่ไหน ผมก็เคลียร์ได้หมด ไม่ต้องห่วง ผมรับรองเลยครับว่า ยี่สิบห้า Night Club ของเรา จะทำให้พวกเราทุกคนเนี่ย รวยไปพร้อมๆกันแน่ Cheers
Cheers ครับ Cheers Cheers
เปิดบ่อนพนันบ่
ละครดอกหญ้าป่าคอนกรีต ดูสดและดูย้อนหลังออนไลน์ ทางแอป oneD ที่เดียว
คึดฮอดเด้ คึดฮอดอีพ่อ คึดฮอดเด้ คึดฮอดอีแม่ เป็นจั่งใด น้อยามนี้